พี่โอตามหรือเปล่าเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยไม่สูงจัง
ได้ไหม
ค่ะ
รถ
อ่ะทุกคนหา EP Final แล้วอุ๊ยอยู่กันมายาวนานแล้ววันนี้สุดท้ายความรู้สึกวันนี้ก่อนเลย
ความรู้สึกวันนี้ ของน้องฟิล์มและกันน้องฟิล์ม ตื่นเต้นที่จะได้ดู EP สุดท้ายพร้อมๆกับทุกคน แต่ก็แอบใจหายเหมือนกันที่ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วจริง
ใช่ค่ะก็ มันก็เป็นความรู้สึกที่เราก็อยากรู้ว่าตอนจบของเรื่องมันจะเป็นยังไง แต่ว่า เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็ยังไม่อยากให้พลูโตหายไปค่ะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วพลูโตไม่ได้หายไปไหนค่ะ แต่แค่เข้าไปอยู่ในใจทุกคนแค่นั้นเอง
ๆ ใช่
คนอื่นล่ะคนอื่นล่ะ เออกระปุกกระปุก
ค่ะ เอาจริงๆก็ใจหายมากเลยอะทุกๆวันเสาร์เราต้องมาช่วยกันแบบปั่นเอ
เทรนด์
ใช่
ที่แบบนัดกันบางทีไปดูแบบนัดกันไปดูพร้อมกัน แล้วเหมือนวันนี้มัน อยากให้มีสัก100 ตอน
โอ้โห พี่
เป็นซิทคอมเลย
จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆไง ได้ไหมล่ะก็นั่นแหละค่ะ แต่วันนี้ก็คือดีใจที่ได้มาดู EP สุดท้ายพร้อมกับทุกคน อยากรู้เหมือนกันว่า เวลาเราแบบเราเคยคุยนั่งคุยกันว่า ถ้าสมมติว่าเราแบบดูพร้อมกันเยอะๆอะเราอยากดู react คนอื่น ว่าเวลาเห็นซีนเนี้ยเขารู้สึกเหมือนเราไหมก็คือวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
คนอื่นละลูก
ก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละแบบทั้งดีใจแล้วก็ใจหาย ก็อยากเห็น reaction สดจากแฟนๆเหมือนกันว่าในซีนนี้เนี่ยเขาจะมี reaction กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ หนูก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่พี่ปุ๊กบอกว่าเราต้องแบบมาอยู่ใน X กันวันเสาร์อะแล้วก็นั่งอ่านนั่งเทรนช่วยๆกันอะแต่ก็ดีใจที่แบบว่าได้มาดูพร้อมกับทุกคน ก็ได้เป็น feel ใหม่นะ ปกติจะแบบดูกันแบบดูสด แต่ตอนเนี้ยคือดูกันในหน้าโรงด้วยกันกับแฟนๆ ก็แบบดีใจค่ะ รอดู react ทุกคนนะคะ
อ่ะแกนี้ล่ะ
แก๊งไหนครับ แก๊งไหนครับ
โอป้าโอป้า
โอเคครับผมก็ เหมือนกับทุกคนเลยนะครับ ก็จริง ๆ อยากจะขอบคุณก่อนเลยคือทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นทีมผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้นะครับ Snap 25 แล้วก็นักแสดงทุกๆคนนะครับ มากฝีมือนะฮะยืนเรียงอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนครับ แล้วก็เหมือนทุกๆคนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเดินทางมาถึง EP ที่ 12
ครับ
ซีรีส์จบแล้วนะครับ ใจหายเหมือนกันครับ แต่ว่าพวกเราก็ต้องหายใจต่อนะครับ หายใจ
ทั้งตื่นเต้นและใจหาย เพราะว่า มันถึง EP สุดท้ายแล้วอะก็เลยแบบว่า ใจหายทุกๆเสาร์อะเราก็จะแบบติดตาม แต่ว่ามันดีที่ตรงว่าวันนี้ดูพร้อมแฟนคลับ มันดีตรงนี้ใช่ดีใจมากแล้วขอบคุณมากครับ
EP นี้น้ำตาจะมาไหมคะ
ไม่มั่นใจเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นน้ำตาของแบบ เนื้อเรื่องที่อยู่ในซีรีส์หรือว่าเป็น น้ำตาแห่งความสุข หรือว่าน้ำตาแห่งความคิดถึงที่เราจะต้องย้ายพลูโตเข้าไปในอยู่ในกล่อง
ถ้างั้นก็มาแล้วนี่
นี่ว่ามาแล้ว เพราะเมื่อกี้ตอนซ้อม
จัดไปแล้วหนึ่งยก
ก็มา
จัดไปแล้วหนึ่งยก
ซ้อมไปแล้ว
ซ้อมไปแล้ว
ซ้อมร้องไปแล้ว เออนักร้องนำเลย
นักร้องน
เออเพราะอย่าง EP ล่าสุดก็คือร้องกันฉ่ำสุด
ำเป็นไงคะก็
เป็นไง
ร้องค่ะร้องร้องเลย เพราะว่าเป็นจริงๆเป็น EP ที่ เราทั้งสองคนชอบมากที่สุดด้วยค่ะ แล้วก็ EP สุดท้ายก็หวังว่า ทุกคนจะยิ้มได้นะคะ
ก็ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับยอดเทรนด์ใน X จริง ๆ ซีนนั้นเป็นซีนที่เราถ่ายกันวันปิดกล้องพอดีด้วย ซึ่งถือว่าแบบโหดมาก แล้วก็ผลตอบรับก็รู้สึกว่า ค่อนข้างภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
ใช่ก็ จากที่เรารู้ว่าทุกคนรอคอยพลูโตมา 1 ปีเต็มนะคะ ก็สิ่งที่เราจะมอบคืนกับทุกคนได้ก็คงจะเป็น ผลงานการแสดงที่พวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานเบื้องหลังนะคะ ตั้งใจทำออกมาได้อย่างดีที่สุด แล้วก็อย่างที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราสองคน ได้มาเขาเรียกอะไรได้มีโอกาสได้รับเล่น ซีรีส์ GL นะคะ เราก็อยากจะยกระดับซีรีส์ให้ ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ค่ะ ก็ EP สุดท้ายแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ แล้วก็ขอให้มีความสุขไปกับ EP สุดท้ายค่ะ
อย่าง feedback ที่ออกมาสมกับความตั้งใจที่เราอยากทำตั้งแต่แรก
สำหรับฟิล์มจริงๆฟิล์มรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายในฐานะนักแสดงตัวเล็กๆคนหนึ่งมันทุกๆอย่างที่ฟิล์มได้รับจนมาถึงทุกวันนี้ฟิล์มรู้สึกว่ามันเกินมากๆแล้วอะค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
ร้อง
นำ
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเหรอ
นักร้องนำนักร้องน
คอคลอซึ้งซึ้ง ก็จริงๆแล้ว เราไม่ได้หวังผลแบบ เราไม่ได้หวังผลให้แบบ จริง ๆ ทุกคนจะรู้ว่าติดตามเราสองคนน่ะเราไม่ได้หวังผลให้ยอดเทรนด์เป็นยอดเทรนด์ที่สูงที่สุด แต่ว่าซีรีส์พลูโตกำลังให้อะไรคนดูกำลังขับเคลื่อนอะไรสังคมได้บ้าง ซึ่ง มันก็ ขับเคลื่อนได้แบบที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะทำได้กันขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็จริง ๆ แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นรางวัลให้กับพวกเราแล้วก็ทีมงานทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆการ support มากๆเลยค่ะ
สำหรับความพิเศษสำหรับวันนี้นะคะโซเอาด้วยนะ แฟนจะได้เจออะไรบ้างนอกจากดู EP สุดท้ายร่วมกัน
สิ่งที่ทุกคนอยากเห็น จะได้เห็นวันนี้นะคะ
มีค่ะ
ใช่ อยากดู react แฟนๆ มากๆ สรุปไม่มีใครมองจอเลยนั่งมองหน้ากันตลอดเวลา เพราะว่าอยากดู react กันนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่แฟนๆ คอย support แล้วก็ คอยให้กำลังใจเรามาเสมออะไรอย่างงี้วันนี้เราก็ จะทำให้เต็มที่หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกกลับบ้านค่ะ
วันนี้จะได้เห็น love scene
ในหมายถึงว่าตอนนี้เลยไหมคะหรือว่า
ใน
ในเรื่อง
ในเรื่อง
ก็ จริงเหรอ ไม่มีอะไรค่ะ ก็ love scene เหรอคะ หนูพูดแค่ว่าพลูโตนิทานดวงดาวความรักเป็นซีรีส์โรแมนติกดราม่าถึงแม้ว่าจะดราม่ามาทั้ง 10 EP 11 EP EP นี้อาจจะมีความโรแมนติกเพิ่มขึ้นมาบ้างค่ะ
จะน้อยกว่าที่ผ่านมามันจะ up level กว่าที่ผ่านมาที่แฟนๆเขาโจทย์กันเลยไหม
โห EP 11 หนูให้ไปสุดแล้วนะคะ ก็อาจจะ ต้องรอดูค่ะ
มันสุดแล้วมันจะ drop ไม่ได้ มันต้องปี๊ด
ไปกันต่อใช่ไหมคะ
แล้วคู่อื่นในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ โดนยิงมาตั้งตัวไม่ทันเลยค่ะ ก็มารอดู EP 12 ละกันค่ะ ว่าจะจบยังไง
เพราะอย่างของสามคนนี่คือ EP ล่าสุดนี่คือ ทำช็อกนะคะ
หนูก็อึ้ง
อย่าว่าแต่คนดูช็อกเลยตอนเราอ่านบทพวกเราก็ช็อก
พลิกล็อก
แต่ว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการพิสูจน์ใจไงคะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็จะยืดเยื้อไปเรื่อยๆ ตัดจบทีเดียวง่ายกว่า
วันนี้ต้องมีคนเจ็บ
วันนี้จะต้องมีคนเจ็บไม่รู้ใครหรือเอ้ยหรือเรา
หรืออาจจะไม่เจ็บ
รักสามเศร้า
หรือเราจะรักกันทั้งสามคน
หรือเราจะหรือเราจะตกลงกันได้ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
2025 แล้วค่ะทุกคน
ใช่ ได้ไหมถ้ารักกันสามคนติดไหม
อะไรใหม่
อะไรใหม่
รักไปเลยค่ะ
จะดีเหรอพี่
ไม่กล้า retweet เลยอ่ะ EP 11 ก็คือเต็มไทม์ไลน์
ใช่
อ่ะไหนๆ EP สุดท้ายแล้วเนอะแบบด้วยซีรีส์เรื่องนี้มันก็แบบมีแบบหลายๆ character อะไรเงี้ยอยากรู้ว่าคือเรื่องนี้ให้อะไรกับเราแต่ละคนบ้างดีกว่า จะได้แบบพูดกันทุกคนเอาจากโตกันเลยค่ะตัวต้นเรื่อง
ผมกันเลยเหรอ
ตัวต้นเรื่อง
จริงๆผมก็อยากจะ เขาเรียกว่าไงขอบคุณในตัวละครโกศลมากกว่าครับ ก็มันให้อะไรหลายๆอย่างทั้งเรื่องเพื่อน มิตรภาพในแต่ละคนทั้ง ที่มีต่อน้ำตาลหรือว่าเบนหรือว่าหลายๆคนนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากขอบคุณในตัวละครโกศลตรงนี้ครับผมแล้วก็ เรื่องที่เขา เป็นตัวต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็เข้าใจผิดแหละทำด้วยที่แบบว่า อารมณ์ที่ใจร้อนอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับก็ของผมที่เรื่องนี้ที่ให้ก็จริงๆผมก็มาที่กองเล็กๆน้อยๆแบบว่าตอนถ่ายบทผมแบบไม่ได้เยอะมาก แต่ว่า
แต่เป็นตัวละครที่สำคัญมาก
แต่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็ได้มาเจอกับทุกๆคน
ใช่
อันนี้ต้องบอกขอบคุณทางคณะ25ด้วยที่ให้โอกาสผมมาเล่นซีรีส์นี้ได้แบบ คือเหมือนผมมานั่งดูหนังสดอะคือ
อืม
ตอนดูไม่ใช่ครับประมาณว่าผมนั่งดูเขาเล่นอะด้วยตาตอนอยู่ในซีนรู้สึกว่าเขาเล่นเก่งมากเลย
ฟังดูไม่ค่อยดีตอนแรก
อะไรใหม่ๆอะไรใหม่
คือ ดูละคร
แก้ให้เลย
ดูละครดูละคร 2025 ครับอะไรก็ได้ครับ
2025แล้วเนาะอะไรก็ได้อะไรก็ได้
คือ ต้องบอกว่าพวกเขาเล่นเล่นเก่งมากบางทีผมนั่งอยู่ในซีนแล้วแบบมันเพลินจนแบบลืมพูดบทตัวเองเลยอะคือเก่งมาก
ใช่ เป็นเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งจริง
ก็ถามว่าพี่พิมพ์ให้อะไรกับปู่ก็น่าจะเป็นเรื่องแบบความรักแหละพี่พิมพ์คือเราจะรู้ว่า ต่อให้รักมากแค่ไหน ถ้าแบบ ผิดที่ผิดเวลา มันก็ไม่ใช่
ผมขอโทษครับ
เออแต่ว่า
คมมากครับ
ผมขอโทษครับ
ขอบคุณพิมพ์ตรงที่เราจะรู้ว่าพิมพ์มันเป็นตัวละครที่แบบรักด้วยความบริสุทธิ์จะไม่มีความเกลียดไม่มีความโกรธไม่มีความแค้นเขาจะมีแต่ความเข้าใจ แม้ว่าเขาจะไม่ได้แบบเป็นคนที่ ได้รับความรัก แต่เขาก็ยินดีให้คนที่เขารักไปมีความสุข
อืม
ค่ะสำหรับน้ำตาลนะคะก็ อีกเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ได้รับบทที่ท้าทายอีกครั้งหนึ่งด้วยการเล่นเป็นฝาแฝดทั้งไออุ่นแล้วก็อบอุ้ม ถ้าจะขอบคุณสองตัวละครนี้ก็รู้สึกว่าขอบคุณที่ทำให้น้ำตาลรู้ว่าสิ่งที่น้ำตาลรักมากที่สุดนั่นคือการแสดงสามารถ ช่วยเหลือสังคมได้ แล้วก็สิ่งที่ได้สำหรับเรื่องพลูโตนะคะ น้ำตาลได้ ครอบครัวที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ Snap 25 รวมไปถึงแฟนๆ ทุกคนด้วยนะคะ ก็หวังว่าครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับน้องฟิล์มเมทาวีจริงๆเมทาวีให้อะไรฟิล์มหลายอย่างมาก ได้ให้อย่างที่พี่น้ำตาลบอกคือให้ฟิล์มเรียนรู้ที่จะส่งต่อประโยชน์ สู่สังคมได้อย่างที่เมทาวีทำ สอนให้ฟิล์มรู้จักความรักที่แบบ ที่บริสุทธิ์เนาะรักที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แล้วก็ทำให้ฟิล์ม รู้จักการเป็นผู้รับ ใช่ จบแล้วต่อเลย
อ๋อ ค่ะสำหรับซีจริงๆแป้งก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ซีอยากจะมีความมั่นใจแล้วก็มีความแบบชัดเจนซื่อตรงต่อความรู้สึกให้ได้เท่าเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นคนที่แบบชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองมากๆค่ะ
ค่ะก็ แจนนะคะก็เป็นตัวละครที่หนูรู้สึกว่า ให้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีแล้วก็ให้เห็นถึงความรักที่มีแต่ให้รักที่หวังดีกับเขาแล้วก็อยากให้เขามีความสุขค่ะก็เป็นตัวละครที่หนูรู้สึกว่าน่ารักดีค่ะแบบเกี่ยวกับความรัก
ครับผม <coughs> สำหรับพอนะครับ ตายครับ
ไปใกล้ๆไมค์พอ
สำหรับพอครับตายตั้งแต่ EP แรกครับ แต่ถึงแม้จะตายตั้งแต่ EP แรกนะครับเขาก็ยังแบบให้ แบบสอนให้เห็นถึงความรัก
ไม่ สอนให้ใช่ใช่ใช่
ความรักความรักที่
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์มาก
บริสุทธิ์มากๆ ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้อง
มากๆใช่
เป็นคนดีมาก
รักตอบ
ใช่
ถึงแม้ว่าตัวเองจะตายไปแล้วนะฮะก็คงมองอยู่
สุดๆไม่
บนสวรรค์ใช่มองอยู่ห่างๆแล้วก็
ห่าง
มองอยู่บนสวรรค์
มองดูแบบ ความรักถึงแล้วถึงแม้ว่าจะตายไปแล้ว EP ต่อๆมา
แวบ
ยังเล่าให้เห็นอยู่นะ
ยังมีใช
ว่าแบบรั่ก
ๆ
อบอุ้มแค่ไหน
เขายังใจดียังให้ค่าตอนเราอยู่เนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ไม่ยัง EP แรกตายนี่ไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่
อะไรใหม่
ครับผมก็แสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ของผมนะครับหมอต้นนะครับก็แสดงให้เห็นแล้วว่าคนเราสามารถเป็นได้มากกว่าหนึ่งอาชีพนะครับในเรื่องรับบทเป็นหมอแต่ว่าน้องให้ไป
เป็นนักสืบ
เป็นนักสืบบ้างอะไรบ้างซ่อมนู่นซ่อมนี่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะโทรตามให้ช่างแต่งหน้ามาหาบ้างก็คือเป็นทุกอย่างให้น้องเมย์แล้วครับ
ๆนักสืบ เออ
เออ
เป็นพี่ชายที่แสนดี
อ่ะสุดท้ายก็ แฟนๆเนาะอยู่กับเราเหนียวแน่นตั้งแต่ EP แรกยัน EP สุดท้ายและยัง support กันตลอดพูดอะไรฝากถึงแฟนๆหน่อย
คิดหน่อย
ฮึบอยู่พี่ ก็ขอบคุณนะคะที่คอย support กัน ตลอดเลยแฟนๆของทุกๆคนเลยนะคะก็ทุกคนเป็นเหมือนเคยพูดไปแล้วว่าเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่สำคัญในการเดินทางครั้งนี้มากๆก็
เชื้อเพลิง
ขอบคุณ อาหารทุกมื้อ
ข้าวทุกจาน
<laughs> ใช
จาก
ข้าวทุกจาน
่
อาหารทุก
อาหารทุกอย่าง
คือ
มื้อ
อย่ากินผิดพลาด
เขาดูแลพวกเราดีมากๆของขวัญทุกชิ้นนะคะแล้วก็
ใช่
กำลังใจ ในทุกๆครั้งที่ส่งมาพวกเราทุกคนได้รับแล้วก็ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่ทำให้เรา ยังคงมีแรงทำในสิ่งที่พวกเรารักนะคะก็หวังว่า จะอยู่ด้วยกันไปอีกตลอดยาวๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มีใครจะเสริมอะไรไหมคะ
อยากพูดเลยไหม
ก็ถ้าไม่มีการสนับสนุนจากแฟนคลับทุกๆคนก็จะไม่มีพวกเรามายืนอยู่ตรงนี้
อืม
ไม่มีคำไหนจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ
เสิร์ฟนะจ๊ะ
ไอ้กู
ขอเดี๋ยวได้
เรียกเลยค่ะถ่ายรูป
เสิร์ฟ
ก่อนค่ะ
วิดีโอค่ะ
วิดีโอก่อน
วิดีโอก่อนนะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่ถ่ายรูปตอนหลัง
เอาแล้วเหรอ
อันนี้แหละ
ลงเลยก่อน
ได้ครับ
ยกครับ
ยก
1 2 3
พี่นุ